กราบแนบแทบโต้กับรายการไม่โก๊ะKori FushiNo วันนี้ผมจะมาเล่น Call of Duty Modern Warfare 2 2022 นะครับผมกับในภารกิจที่ 2 นะครับในระดับยากสุดๆเลยนะครับผมระดับ Realist นะครับผมเดี๋ยวจะเรียก Realistic ก็ได้ นะครับ
Right, Laswell, we're in position.
ตอนนี้เราอยู่กับ กัปตันไทยและแก๊สนะครับผม
Copy, John. What do you got?
ส่องดูนะครับ ใครเป็นตัวบงการที่ใกล้เขา missile มากที่สุดนะครับ
The AQ loading cargo to the barge.
ผมเราจะไปหาข้อมูลในตรง
That's your target.
นี้กัน
Get aboard and find out who they're working with.
แม่ง เป็น missile สัญชาติอเมริกัน เราต้องตามหานะครับก่อนจะไปหาเนี่ยเราก็ต้องไปเก็บ
Rog. Sentries on the perimeter.
ลูกไก่กระตุกตุกไว้ก่อนนะตอนนี้จะเป็นฉาก ว่ายน้ำนะครับผมวันนี้ภารกิจนี้ผมจะเล่นแบบ
Yeah, we have two guards all over the docks.
We'll need to take them out to get to the barge.
speedrun เลย นะครับผมเพราะว่าผมเคยลองเล่นแล้วแบบว่าใช้มีดเพียวๆโอ้โหโคตรนานนะครับผม
You two get to work.
All right, let's split up.
ผมเลยรู้สึกแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ แล้วเราต้องเล่นปืน
I'll take the outside.
<laughs> อะไรประมาณเนี้ยเนาะ เราต้องเล่นปืนเราต้องเล่นปืนเล่นเกมนี้เราก็ต้องเล่น
Stay quiet.
ปืนนะครับผมจะเล่นมีดอย่างเดียวแล้วรอดักคาอย่างนี้มันไม่ใช่
I'll meet you at the barge. Check.
สไตล์ผมนะครับ
On you, Cap.
ไปเลยแก๊สเรารับบทเป็นแก๊สนะครับผม รับบทเป็นแก๊สนะครับเราอยู่ในท่าเรือ ของอังกฤษนะครับ ปี 2022 นี่แหละนะครับผม เล่นเกมนี้เราต้อง เล่นปืนนะผมจะเล่นมีดอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับทำดีมากครับบอส
Nicely done, boss.
จัดการด้วย มีดจ้วงไข่ ดึงหำ ฟวบ ลากไก่ไปในน้ำ นะครับอร่อยเลยกด F รัวๆเพื่อเอาปืน <laughs> เราเล่นเกมนี้เราเสียตังค์มาเราต้องเล่นปืนเข้าใจไหมเราต้องเล่นปืน เพื่อความรวดเร็วนะครับผมเคยเล่นแบบว่าเอามีดเพียวๆนะแบบมีดเพียวๆเลยโอ้โหแม่งโคตรช้าถามว่าผ่านได้ไหมมันก็ผ่านได้แต่ว่ามันช้านะครับผมช้าแบบ ช้ามากนะครับผมแต่จริงๆภารกิจเนี้ยมันเล่นแป๊บเดียวนะครับผมถ้าเล่นแบบรู้ทิกแท็กติกนะครับผมมันแป๊บเดียวจริงๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาดูเล่นเลยว่าเล่นไงนะครับ ระดับยากอ่ะเดี๋ยวหาว่าคีโมเนี่ยระดับยากสุดเลยเนี่ย Realist เนี่ยนะครับ let's go มีไก่กุ๊กกุ๊ก2ตัวแตกหนึ่งกระจายแถว เสร็จครับเสร็จ มานี่เลยจับดึงห่ำและลากไปเลยน้ำ จ้วงเก็บไป2แตก2ความแปลกของเกมนี้ก็คือเราดำน้ำแล้วเวลา take down ใครเนี่ยมันจะเพิ่มออกซิเจนเลยนะครับผมซึ่งเป็น <laughs> หลักการที่แปลกมากผิดธรรมชาติไปเลยนะครับเดี๋ยวรอไอ้นี่ออกมาก่อน
Copy. I see it.
รอนะครับเนี่ยคือข้อเสียนะครับผมซึ่งผมเป็นคนที่เล่น stealth แบบว่าใจร้อนนะครับ ใจร้อนมากๆยิ่งเล่นเกม Sniper Elite หรือไอ แนว stealth ทุกๆเกมเนี่ยผมจะเล่นแบบalert กึ่ง alert กึ่ง stealth นะครับผม แต่ถ้าจะให้ผม stealth แบบ 100% เนี่ยโอ้ไม่ใช่สไตล์อะ สไตล์ผมคือแหมต้องเล่นปืน จบเร็วนะครับเดี๋ยวรอไอ้เจ้านั้นมาก่อนเพราะตอนนี้มันเก็บไม่ได้เพราะว่ามันอยู่3นะครับผมเนี่ยเห็นไหม1 2 3เนี่ยอ่ะแตก1มาอีกแล้วแตกแถวแล้วตอนนี้ ถ้านับเรือด้วยก็อีก2นะครับผมเป็น5นะครับ5คน เดี๋ยวเราให้เรือออกไปก่อน Let's go ปามีดได้นะปามีดได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาจารย์ ปามีดได้เจ้าแวบ คว้างเรียบร้อยลงน้ำ ทำดีมาก
Watcher 1 to Bravo.
ไปให้ไว เลยมึง
Give me a sit rep.
Working our way to the barge.
ไม่อยากกล้าไป
Burying Al-Qatala at sea.
Get in there as soon as you can.
เรียบร้อย
We may not have much time, John.
เรือมายัง เรือยังไม่มาต้องรีบไปไอ้น้อง จวบเรียบร้อยหลบ AQ ดาว เรืออยู่ไหน ไม่ใช่ไปติดบั๊กนะ เกมนี้มีบั๊กนะผมเล่นมาจบเป็น10รอบแล้วนะครับคือเจอบั๊กมหาศาลมากเลยเกมนี้ เทียบกับ2019ไม่เคยเจอบั๊กขนาดนี้มาก่อนนะครับ2019ไม่เคยมีบั๊กเลยนะครับผมอันนี้สาบานให้ตายเลยนะครับเล่นจบไปหลายรอบอะเกิน10รอบเลยนะครับ
That patrol boat needs attention. Good work, Sergeant.
เรียบร้อย เราต้องเล่นปืนเล่นเกมนี้ต้องเล่นปืน
I'm topside.
เป็นปืนเก็บเสียงด้วยเสร็จดิมาเลย
AQ's gone to the patrol boat. Take it.
ตอนแรกว่าจะใช้ MP7 นะครับผมแต่ MP7 มันอยู่ในระดับ ปืนหมาไม่อยากใช้อะแต่ใช้ MP5 ดีกว่านะครับผม MP5 มันเป็นปืนกึ่งก๊อตนะครับผม เดี๋ยวรอเรือพาโทอีกลำนึง นะครับ MP7 เกมนี้อย่าไปใช้นะครับผมปืนหมานะครับเชื่อผม แต่ที่ผมใช้ไปภารกิจแล้วเพราะว่า ยังไงเราก็บุกที่แคบบวกกับไม่ค่อยมีชุดเกราะแต่ถึงแม้มันจะมีชุดเกราะแต่ผมใช้ปืนสไนผสมด้วยไง ว่ามา
One down.
ล่วง
Stay on it.
ไป let's go ปืนพกมา เล่นเกมนี้ต้องเล่นปืน เก็บปืนก่อนโอเค แม็กเดียวก็พออยู่พอได้ นะครับมีมีดด้วยนะครับ มีดปลาแต่ว่าการปาในมีดเกมนี้ก็คือมันจะไม่มีเป้านะครับผม เพราะว่าเราเล่นระดับยากสุดนะครับระดับเร็วเลย โอเคอยู่ตรงนั้นนะ ห้ามขยับนะ ต้องค่อยๆว่ายนะครับผมถ้าว่ายเร็วนี่คือออกซิเจนหมดเร็วนะครับ เดี๋ยวให้ไปหลังดีกว่า มันไม่มีเป้านะครับผมระดับยาก
Keep it up.
หัวคมๆ
Good on you, guys.
แป๊บเดียวจบแป๊บเดียวนะครับใครจะเล่นสไตล์แบบมีดอย่างเดียวก็แล้วแต่แล้วผมแต่ผมขอเตือนเลยนะครับว่ามันนานนานมากนะครับ เว้นแต่จะดวงดีอ่ะจังหวะมันดีอะไรเงี้ยเกมนี้มัน random อยู่แล้วแล้วผมมันไม่ตามสคริปต์ตลอดนะครับมัน random moment โอเค
Gaz, I'm near the barge. Get here when you can, but don't get careless.
Check.
ข้างหน้าสองคน
Almost there.
โอเค ช่วงไหนผมเงียบไปก็ต้องขออภัยนะครับ เราต้องใช้สมาธิสูง Let's go
Got one on the dock.
Handle it. Get back under.
ตายเหอะ
OP down.
เรียบร้อย
Well done, mate.
แป๊บเดียวได้ลูกมา40ลูกอะ <laughs> โคตรเยอะไอ้น้อง ทำอะไร หา
One down.
เรียบร้อย
Good on you, Gaz.
อย่า alert เนี่ย achievement ไปไงจริงๆ achievement อันนี้ผมได้หลายรอบนะเกมเนี้ยคือมันเป็นบั๊กนะครับผมปกติเล่นเกมอื่นอะ achievement มันจะได้แบบรอบเดียวใช่ไหมล่ะมันจะโผล่แค่รอบเดียวแต่เกมเนี้ยคือมันโผล่มาหลายรอบไง เข้าใจไหม มันโผล่แบบหลายรอบเลย
Laswell, we're about to board.
โผล่จนรู้สึกแบบว่าเอ้ยมันบั๊กเปล่าวะผมไม่เคยเจออะไรอย่างงี้มาก่อนน่าจะบั๊กแหละนะครับคือเกมนี้มันเกมหมานะครับ
Listen. Spanish.
สเปนิช ภาษา สเปน
You said?
เหมือนมากเลยไป เคี้ยกับตันไผ่แม่งซ้ำซ้ำศพเหี้ย ซ้ำศพแบบแย่ว่ะไผ่ เองแย่มาก มา เก็บแฟต นี่ผมเล่นต่อเลยเนี่ย
This.
ดูดิ
Las Almas.
อาราบัส
Mexican cartel.
เม็กซิกัน
The hell are they doing here?
Laswell,
แล้วมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
Iran's using the cartel for transport.
Give me a name, John.
เฮ้ยมีปืนอะไร น่าสนใจมั้ง
Las Almas.
ลูกซอง
Hassan's working with narcos.
แมวไม่ทันอะ
Stand by.
เตรียม
Barge is all narcos.
เคลียร์ มา
More cartel.
เชี่ยแม่งตกใจจริงๆตรงเนี้ย ว่ามา เสียง รัว
All clear.
สำศพ
It's his phone.
มา ขอ iPhone หน่อย iPhone 13 รูปคำรูปคำ นี่
Cartel's meeting with AQ.
คาเฟ่ 8 นาฬิกา ไปเจอกันที่คาเฟ่
Laswell,
ครับผมเวลา8
find Cafe Cracked.
โมงเช้า นะครับ
Something's about to go down.
เราต้องรีบไปละเมื่อไหร่
1 hour.
1 ชั่วโมง อ่ะเดี๋ยวต่อภารกิจนี้เลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นภารกิจแป๊บเดียวนะครับ รออีกหน่อยรอหน่อยรอหน่อยเนาะ เห็นไหม มันต่อกันนะครับผมถ้าจะให้ผมตัดอีกภารกิจเป็นอีกภารกิจนึงเนี่ยคือมันสั้นนะครับผม สั้นมากนะครับ สวัสดีครับพี่ไพ
Bravo 6 to Watcher 1.
อยู่ในตำแหน่งคาเฟ่แล้ว
Position at the cafe. Two at the table to my 3 o'clock. One cartel, one Iranian.
เป้าหมายก็คืออยู่หน้าเลยหน้าไพ่เลยเนี่ย
Cozy. What are they up to?
Conducting a transaction.
พบกับความบันเทิงนะครับจังหวะนี้
Electronically.
Affirm.
They're paying the cartel for something.
แก๊สมาแล้ว ครั้งนี้มากับลาดเวลนะ
Let's figure out what.
Security?
ครับ
Several.
I'll deal with them.
Well, don't take all the fun, eh?
Copy. Coming your way now.
กำลังไปครับจังหวะนี้
Syringe.
Poison?
ไออาวุธที่ถือมาเมื่อกี้คือมันเป็น
Non-lethal. It'll take a medication.
CIA shit.
ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเข็มฉีดยาช็อตหรืออะไรนะ
Welcome to my world. Use the needle on the guards and we roll up our cartel
หรืออาจจะเป็นกระบองไฟฟ้านะครับอาวุธในเกมนี้
And you?
Exfil.
ที่ถือเมื่อกี้
Say when.
Roger that.
06, sit rep.
คือถ้าท่านผู้ชมรู้อะไรเกี่ยวกับไอเข็มอันเนี้ยช่วย บอกทีมันคือเข็มอะไร
When are they moving?
มันคือเข็มฉีดยาหรือเข็มช็อต
Stay on them. We need to know what it is and where it's going.
อันนี้ผมไม่ค่อยรู้นะ เพราะว่า Call of Duty คือมันสรรหาอาวุธแบบแปลกๆมาให้ไง ที่แบบว่าก้ำกึ่งความจริงอะไรเงี้ยแล้วเอามาดัดแปลงเงี้ยโอ้โหเอาโคตร
Hold up. Two cartel guards in
งงเลย
Keep your weapons concealed.
แม่งอันไหนเป็นอะไรมั่งเนี่ย
Let's see if they split up.
ล่าสุดเป็น เข็มฉีดยาเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เปิดก่อนให้ดูเลยว่ามันเป็นไง
Good call.
คือ Call of Duty มัน
One's leaving.
เป็นเงี้ยแหละครับผมสรรหาของแปลกๆใหม่ๆไม่เล่น นะครับผม
I'll tail him.
จ้วงไส้เนี่ย
Oh, easy, mate.
นี่มันเป็นเข็ม เนี่ย
One too many, huh? Guards down. Bridge is clear.
มันเป็นเข็มแท่งๆเนี่ยเข็มฉีดยา หรืออะไรหรือกระบองช็อตกระบองช็อตปะ
Regroup on me.
What you want?
กระบองช็อตแบบพกพาแบบสั้นสั้นจุ๋ๆอะ
For the US.
โห takedown สบายทีเนี้ย
Who, John?
Major
ถ้ามีขายนี่ฮาเลยนะ <laughs> มาละไก่2 ตัว
That means he's in Mexico.
1
Outside the cafe.
ไอตัวนี้น่าจะใช่เฮ้ย
Means it's time to stop him.
We need to roll up our cartel friend for a talk.
มองหน้าก็ไม่ ได้อีก ไพ่
Now.
เนี่ยเป้าหมายอยู่นี่ HVI อยู่นี่
Guys,
The Buyer
you're too close to the HVI.
Buyer ผู้อ๋อพ่อค้า
Hassan gets a missile.
มา
Take it.
นี่เลยอะไรเนี่ย
The bloody hell is this?
Decoy grenade.
ระเบิดควายนะ ครับระเบิดหลอกควายครับจังหวะนี้ใครเชื่อก็ควายแล้วไอ้น้อง
It'll work. Let's kick this.
Down the alley.
มาเข้า ซอย
When panic starts to spread, that's when the cartel moves in.
That's where I come in.
On you guys.
นี่เลย
Going loud and clear.
ระเบิดหลอกควายใครเชื่อก็ควายแล้วไอ้น้อง
Gaz, the guards are incoming. Take one, I'll get the other.
เฮ้ยจะ
Roger.
ขวยอะไรเนี่ย มันเป็น เข็มหรือก็บอง
Guards are down.
วะ
Heading your way, Cap.
Make it fast.
ให้ไวเลยเฮ้ยกราฟิก
I'll secure exfil.
bug ว่ะ
Meet you at the bridge.
<laughs> เพิ่งสังเกตกราฟิก bug ปืนโขก
Shut your mouth.
ไม่เป็นไร
Follow me.
มันภารกิจมันสั้นผมไม่ได้แคร์อะไร ตรงนี้เยอะ
What you want? Package secure. Heading your way.
ไป
Copy.
Cartel behind us!
Cover, Sergeant.
มา
Watcher 1, we're taking fire.
ล่วง
3 hostiles to our south.
ชาวบ้านลบชาวบ้านลบ
Copy. I'm inbound. Be advised, police are on the way. 3 minutes out.
ชาวบ้านลบ ล่วงเคลียร์ไหมเคลียร์ว่า
Clear.
มา
Gaz, bring the syringe.
กราฟิก bug เนี่ยแม่งปัญหาคลาสสิกปัญหามันเจอบ่อยไอ้เขาเรียกว่ามันเป็นปัญหาที่ผมเจอบ่อยเลยไอ้ปัญหากราฟิก bug เนี่ย
Let's get him up.
โอเค ตกลงมันเป็นอะไรแน่เนี่ยเข็มฉีดยาหรืออะไรเนี่ยแม่งจิ้มคอเลยไปสลบแล้วลักพาตัวไถ่ เอาไปเล่นหนังเกย์ <laughs> เอาไปเล่นหนังเกย์เลย
Copy. On my way.
Let's go let's go ไอ้น้อง เนี่ยกราฟิก bug เนี่ยผมก็ว่าเอ๊ะทำไมสีมันแปลกๆวะ
Nice work.
แต่ก็ไม่เป็นไรภารกิจมันสั้นนะครับผมเล่นต่อเลยแล้ว กัน
We need to find where they're moving Hassan and the receptor.
จริงๆ มันจะมีเงานะครับผมเงาสวยกว่านี้แต่นี่คือมันแบบสว่างจ้าแสดงว่า bug แล้ว
How do we know we'll talk?
กราฟิกมัน bug นี่ขนาดผมใช้ SSD นะ
I can be very persuasive.
SSD มันเอาไม่อยู่อ่ะ ผมก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วเกมเนี้ยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วผมไปเจอกันภารกิจหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็
Colonel Vargas.
Subscribe ผมท่านผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเค
I need your help, Alejandro.
To be continue เจอ กันคลิปหน้า
The Las Almas cartel is smuggling an Iranian terrorist over the border.
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ Subscribe ด้วยเด้อ
Laswell. Terrorists don't cross the southern border.
We know that, and they know that, and that is exactly why.